สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนเลยนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยสถิติค่ะ ซึ่งจะเป็นหัวข้อเรื่อง ฮิสโทแกรม นั่นเอง ก่อนหน้านี้เราเรียนกันไปในเรื่องของแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งทั้งสองวิธีก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเห็นข้อมูลทุกตัวที่เก็บรวบรวมได้ และเห็นลักษณะของการกระจายของข้อมูล แต่ ถ้าเกิดว่า กรณีที่เรามีข้อมูลจำนวนมากๆล่ะคะ เราจะทำยังไง เราจะใช้การนำเสนอข้อมูลโดยใช้ ฮิสโทแกรม นั่นเองค่ะ ฮิสโทแกรม จะมีลักษณะคล้ายๆกับแผนภูมิแท่งนะคะ แต่จะใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉาก แสดงความถี่หรือความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลค่ะ มาดูการสร้างฮิสโทแกรมกันนะคะ อ่า ขั้นแรกเขาบอกว่าแบ่งข้อมูลออกเป็นช่วง อ่า ช่วงละเท่าๆกันนะคะ ในกรณีของข้อมูลเชิงปริมาณแบบไม่ต่อเนื่องที่มีจำนวนไม่มาก ให้ใช้ข้อมูลแต่ละตัวในการสร้างได้เลยค่ะ ถ้าข้อมูลไม่มากนะ ก็จะสามารถใช้ข้อมูลแต่ละตัวในการสร้างฮิสโตแกรมได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องแบ่งเป็นช่วงก็ได้ค่ะ สอง ขั้นที่สองนะคะ ให้นับจำนวนข้อมูลแต่ละตัวในแต่ละช่วง จำนวนดังกล่าวจะเป็นความถี่ของข้อมูลในช่วงนั้น แล้วสร้างตารางระบุความถี่ของข้อมูลในช่วงนั้นๆ หรือเราเรียกว่าตารางแจกแจงความถี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ขั้นที่สาม เมื่อเราทำตารางแจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาเขียนแสดงค่าของข้อมูล หรือจุดปลายของช่วงบนแกนนอน แล้วเขียนแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากบนตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลค่ะ โดยให้ความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ เท่ากับความถี่หรือเปอร์เซ็นต์ของความถี่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือในภาพรวมของการเขียนฮิสโทแกรมนะคะ นี้ครูจะยกตัวอย่างให้เราดูนะคะ ถ้าเป็นในหนังสือก็จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ คณิตศาสตร์เล่มที่สองนะ อ่า ตัวอย่างบอกว่ามีผลสอบคณิตศาสตร์นะคะจำนวน สิบ ข้อของนักเรียนห้องหนึ่งจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกก็จะเป็นดังนี้ค่ะ คนที่หนึ่งอ่า คนที่หนึ่งนะ ตอบถูก ห้า คนที่สองได้ สี่ คนที่สามได้ เจ็ด อ่า แล้วแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นับไปฟุบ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 มี สามสิบ คนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ เมื่อเรามีข้อมูลเหล่านี้แล้วนะคะ เราก็นำข้อมูลไปทำยังไง ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่มีจำนวนไม่มากเนาะ เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลแต่ละตัว มาสร้าง ขั้นตอนต่อไปได้เลยก็คือการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะคะ จากข้อมูลเมื่อกี้นะคะอ่าเราก็สามารถที่จะนำมาสร้างตารางแจกแจงความถี่ของจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกได้ ดังนี้นะคะอ่ะอย่างอันแรกเลยนะคะ เราเขียนหัวข้อมันจำนวนข้อที่ตอบถูกมีอะไรบ้างเอ่ยเมื่อกี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออดูจากข้อมูลที่เรามีเมื่อกี้นั่นเองนะคะ แล้วไอคนที่ตอบได้สามเนี่ยมันกี่คนล่ะ นั่นก็คือความถี่นั่นเอง คนที่ตอบได้สามกี่คน นั่นก็คือความถี่นั่นเองนะคะอ่าตอบได้สามมีจำนวนสี่คน ตอบได้สี่ตอบถูกสี่มีจำนวนสี่คน ตอบถูกห้ามีจำนวนห้าคน ตอบถูกหกมีจำนวนสามคนอ่ะนี่ก็คือเป็นความถี่นั่นเอง ต่อไปขั้นตอนที่สามนี่ขั้นตอนที่สามนะคะ ถึงขั้นตอนของการเขียนฮิสโตแกรมนั่นเองนะ เขียนแสดงจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกบนแกนนอน และเขียนแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่ก็คือแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ะแสดงความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนของคนอ่าที่ตอบถูกใช่ไหมคะอ่าแสดงความถี่ของจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกอ่ามาดูเลย แนวนอน แนวนอนก็คือจำนวนข้อที่ตอบถูก เมื่อกี้มันเริ่มน้อยสุดสามใช่ไหมคะ สูงสุดสิบ ฉะนั้นเรากำหนดตัวเลขต้องให้สามถึงสิบนี่อยู่ระหว่างตัวเลขที่เรากำหนด อ่า นี่เห็นไหมเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห่างกันประมาณหนึ่งเซนติเมตร อ่า นะ ต่อไปในแนวตั้ง ในแนวตั้งก็คือเป็นความถี่ อ่า ในแนวตั้งก็คือเป็นความถี่นะคะ อย่างอันแรกเมื่อกี้บอกว่าจำนวนข้อที่ตอบถูกสามมีความถี่เป็นสี่ ฉะนั้นวาดแท่งสี่เหลี่ยมเลย คร่อมเลขสาม ชึบชึบ ให้มันไปชนอยู่ในแนวสี่ อ่า นะคะจำนวนคนที่ตอบถูกสี่ข้อมีจำนวนสี่ อ่า มีความถี่สี่ ก็เท่ากัน วาดสี่เหลี่ยมเลย คร่อมสี่ ฟึบอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ครูจะลองยกตัวอย่างอันนี้เนาะ เป็นข้อมูลจากการสำรวจจำนวนพี่น้องในครอบครัวของนักเรียนแต่ละคนในห้องนะคะจำนวน สามสิบสอง คน อ่า ข้อมูลมีตัวเลขเยอะแยะมากมายเลยว่าคนที่หนึ่งมีจำนวนพี่น้องสี่คน คนที่สองมีจำนวนพี่น้องหนึ่งคน ก็คือเป็นลูกคนเดียวนั่นเองเนาะ คนที่สามมีจำนวนพี่น้องสามคน คนที่สี่มีจำนวนพี่น้องสามคนนะคะอ่ะทีนี้เมื่อเราเห็นข้อมูลเหล่านี้แล้วนะคะ เป็นตัวเลขน้อยๆที่มีการซ้ำกันเป็นจำนวนมากนะคะ ต่อไปเรามาเขียนตารางแจกแจงความถี่ค่ะ ตารางของเรานะคะ ช่องแรกก็คือเป็นจำนวนพี่น้องนั่นเอง เพราะว่าตัวเลขที่ขอให้มาเป็นจำนวนพี่น้องนะคะ ก็มีหน่วยเป็นคน อ่า แล้วก็ต่อไปก็คือความถี่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูเลย ตัวเลขน้อยที่สุด อ่า ก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า จำนวนพี่น้องหนึ่งคน คนที่มีจำนวนพี่น้องหนึ่งคนมีกี่คน อ่า นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เก้า นั่นเองนะคะ คนที่มีพี่น้องสี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับการวาดตารางแจกแจงความถี่นะคะ ชึบ อ่า เรียบร้อย เราได้ข้อมูลของเรามาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปเขียน ฮิสโทแกรม กัน ในการสร้าง ฮิสโทแกรม นะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ วาดแกนนอน อ่า วาดแกนนอนนะคะ แกนนอนเป็นอะไรเอ่ย เป็นจำนวนพี่น้อง อ่า แกนตั้งเป็นอะไร แนวตั้งเป็นความถี่นั่นเองนะ จำนวนพี่น้องของเราเป็นตัวเลขน้อยๆใช่ไหมคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ อ่ะ ฉะนั้นเราสามารถเขียนในแกนนอนได้เลยค่ะ ห่างกันสักประมาณนี้เนาะ หนึ่งเซนนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ นี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ เออ หรือจะทำยาวต่อไปอีกได้เลยค่ะ ห้า หก เจ็ด เพราะข้อมูลที่เราจะระบุลงไปมันอยู่ในช่วงนี้เนาะ เออ มันสามารถที่จะนำมาใส่ลงใน ฮิสโตแกรม ได้นะคะ ต่อไปความถี่ของเรา ความถี่ของเรามีตั้งแต่ สี่ ไปจนถึง สิบ เลยเนาะ ฉะนั้นเรามาทำในแนวตั้ง แนวตั้งในแนวตั้งของเรานะคะ ทำไงดีเอ่ย ทีละสองดีกว่าเนาะ เริ่มจากศูนย์ หนึ่งเซน ตรงนี้ก็เป็นสองแล้วกันเนาะ แปลว่าระหว่างศูนย์กับสอง ตรงนี้ก็คือหนึ่งนะ ให้เรารู้ รู้กันนะ รู้กัน ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ เออ เขียนทับไป <laughs> อ่า ห่างหนึ่งเซน ห่างหนึ่งเซน ตรงนี้ก็จะเป็นหก อ่า แปด แล้วก็สิบ โอเค เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลของเรานะ เมื่อกี้เขาบอกว่าจำนวนพี่น้องหนึ่งคน จำนวนพี่น้องหนึ่งคนมีความถี่เก้า จำนวนพี่น้องหนึ่ง เราต้องวาด สี่เหลี่ยมมุมฉากคร่อมเลขหนึ่ง อ่า คร่อมเลขหนึ่ง เราต้อง เราต้องเริ่มจากตรงไหนล่ะ เริ่มจากแบ่งครึ่งตรงนี้เลย คร่อมเลขหนึ่งนะคะ วาดไปจนถึงเท่าไหร่ จนถึงเก้า เก้าอยู่ตรงนี้นะ ระหว่างแปดกับสิบก็คือเก้า วาดไปจนถึงตรงนี้ ลากเลย ชึบ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง เพราะว่าเราต้องวาดคร่อมเลขหนึ่ง พี่น้องหนึ่งคนวาดคร่อมเลย ชึบ อ่ะ ได้แล้ว เรียบร้อย รู้ไหมว่าเป็นเก้า รู้ไหมว่าเป็นเก้า รู้ เพราะว่าระหว่างแปดกับสิบก็คือเก้านั่นเองนะคะ จำนวนพี่น้องหนึ่งคน มีความถี่เก้า จำนวนพี่น้องหนึ่งคนมีความถี่เก้า อ่า ต่อไปสอง ต่อไปสอง จำนวนพี่น้องสองคนมีความถี่สิบ จำนวนพี่น้องสองคนมีความถี่ สิบตรงนี้เลย อ่า ใช้แกนเดิมที่เราวาดเมื่อกี้เลยค่ะ ทับไปได้เลย ชึบชึบวาดไปจนถึงสิบ อ่า อีกฝั่งหนึ่งคร่อมเลขสองนะคะ สิบ ชึบ โอเค ได้แหละ เห็นไหมคะ มาดูต่อเลย ต่อไปจำนวนพี่น้องสามคนมีความถี่แปด อ่า จำนวนพี่น้องสามคนก็วาดคร่อมสามเลยค่ะ มีความถี่แปด ก็ต้องมาจรดตรงนี้ใช่ป่ะ อ่า ใช่ไหม ตรงกับแปด อ่า ตรงนี้ ชึบชึบ ชึบ อ่า จำไว้เลยตรงนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งต้องคร่อมสาม จำนวนพี่น้องสามคน ชึบ ชึบ อ่า เป็นไง ตรงกับแปด เออ นะ ต่อไปสุดท้ายแล้วค่ะ จำนวนพี่น้องสี่คนมีความถี่สี่ จำนวนพี่น้องสี่คน อ่า มีความถี่สี่อยู่นี่นี่เอง ก็ต้องวาดมาถึงตรงนี้เนาะ ชึบ อ่า แล้วก็วาดคร่อมสี่ด้วย ชึบ อ่า เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฮิสโตแกรม เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ แค่นี้ ต่อไปมาดูตัวอย่างการอ่าน ฮิสโตแกรม นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขียนอยู่ในรูปแบบของ ฮิสโตแกรม เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ก็เป็นข้อมูลน้ำหนักของนักเรียนเนาะ อยู่ในรูปของ ฮิสโตแกรม นะคะ แนวนอน อ่า เป็นน้ำหนักของนักเรียนนะคะ ส่วนแนวตั้งเป็นจำนวนนักเรียน อ่า มันก็คือความถี่นั่นเองนะ อ่ะ ทีนี้ ข้อมูลน้ำหนักของนักเรียนอ่ะ มันจะมีจำนวนที่แบบเป็นตัวเลขที่เยอะๆใช่ไหมคะ ตรงหยักๆตรงเนี้ยเขาละไว้ว่าเออมันมีตัวเลขอีกมากมายเลย แต่ว่าสามารถที่จะละไว้โดยการใช้สัญลักษณ์หยักอย่างนี้นะคะ อ่า ชึบ แล้วก็เริ่มต้นอันแรกก็คือ สี่สิบสอง ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสิ้นสุดที่ หกสิบสอง นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรามาอ่านกันนะคะ เพื่อที่จะตอบคำถาม ในแบบฝึกหัดใบงานที่ครูให้นักเรียนนะคะ ก็มีในลักษณะอย่างนี้ด้วยนะ มาดูอันแรกเลย เขาบอกว่านักเรียนส่วนใหญ่หนักเท่าไหร่ นักเรียนส่วนใหญ่หนักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่หนักเท่าไหร่ เราก็ต้องดูความสูง ของฮิสโตแกรมใช่ไหมคะ เราต้องดูความสูง อันไหนสูงที่สุด อ่า ห้าสิบสอง สูงที่สุด แปลว่าส่วนใหญ่นักเรียนหนักเท่าไหร่ หนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัมนั่นเองนะคะ คำถามที่สองถามว่า นักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างมีทั้งหมดกี่คน นักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างมีทั้งหมดกี่คน อ่ะมาดูที่หนัก สี่สิบสอง มีกี่คน สูงขึ้นไป ชึบ สาม อ่า มีสามคนนะคะ อ่ะ หนัก สี่สิบเจ็ด มีกี่คน สูงขึ้นไป ชึบ ตรงกับ เก้า อ่า มีเก้าคน หนัก ห้าสิบสอง มีทั้งหมดกี่คน ตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไป ชึบ ยี่สิบเอ็ด อ่า มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน หนัก ห้าสิบเจ็ด มีจำนวนกี่คน ชึบ อ้าว เฮ้ย แล้วมันอยู่ระหว่างนี้ อืม แปลว่า มันมีค่าเท่าไหร่ ใช่หรือเปล่า อ่ะ มันมีค่าเท่าไหร่ ลองเอาไม้บรรทัดมาทาบสิ เอ๊ะ ระหว่าง ระหว่าง สิบสอง กับ สิบห้า เนี่ย มันห่างกัน สาม ใช่ไหมคะ แปลว่าตรงนี้ ชึบ อ่ะ ต้องแบ่งเป็น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ใช่ไหมคะ เอาไม้บรรทัดมาทาบปุ๊บ อ่ะ มันอยู่ขีดแรกแปลว่ามันคือ สิบสาม นั่นเอง ชึบ ต่อไป หนัก หกสิบสอง มีจำนวนกี่คน หนัก หกสิบสอง เอาไม้บรรทัดมาทาบสิ อ่า มันมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วระหว่าง สาม กับ หก มันมี สาม ค่า ต้องเพิ่มไปอีกหนึ่ง สาม ตรงนี้ สี่ ตรงนี้ ห้า ตรงนี้ หก อ่า เมื่อกี้ มันอยู่ตรงนี้ แปลว่าตรงนี้คือ สี่ นั่นเอง ชึบ สี่ คนนะคะ ฉะนั้นเอามาบวกเลย สาม บวก เก้า บวก ยี่สิบเอ็ด บวก สิบสาม บวก สี่ มีค่าเป็น แตนแตน ห้าสิบ กิโลกรัมนั่นเองนะคะ อ้าวเนาะอ่ะมีค่าเป็น ห้าสิบ คนนั่นเองนะคะ ห้าสิบ คน อ่า ต่อไป นักเรียนที่ น้ำหนักต่ำสุดและสูงสุดคือเท่าไหร่ น้ำหนักต่ำสุด น้ำหนักต่ำสุดก็คือ สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ สูงสุดคือ หกสิบสอง นั่นเอง ต่ำสุดคือ สี่สิบสอง สูงสุดคือ หกสิบสอง ตามลำดับนะ มาดูต่อไปข้อที่สี่นะคะ นักเรียนที่มีน้ำหนักสูงสุดมากกว่านักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำสุดเท่าไหร่ นักเรียนที่มีน้ำหนักสูงสุดก็คือ หกสิบสอง นั่นเองค่ะ แล้วก็นักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำสุดก็คือ สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า มาดูเลย หกสิบสอง ลบกับ สี่สิบสอง เออ นักเรียนที่มีน้ำหนักสูงสุด สูงสุดคือ หกสิบสอง มากกว่านักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำสุดเท่าไหร่ หกสิบสอง ลบ สี่สิบสอง ก็เป็น ยี่สิบ อ่า กิโลกรัม ต่อไปข้อที่ห้านะคะ จาก ฮิสโทแกรม นักเรียนที่หนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมมีกี่คน อ่า หนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมมี จึ๊บ เก้า คน เมื่อกี้เราจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ เก้า คน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ ใบงานของนักเรียนก็จะเป็นไปในลักษณะนี้นะคะ โอเค นักเรียนสามารถที่จะเขียน ฮิสโตแกรม แล้วก็อ่าน ฮิสโตแกรม ได้แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยใบงานกันเลยค่ะ